เรื่อง เมณฑกะเศรษฐี ข้อความเบื้องต้น พระบรมศาสดา เมื่อทรงอาศัยภัททิยนคร ประทับอยู่ในชาติยาวัน ทรงปรารภเมณฑกะเศรษฐี ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า สุทัสสัง วัชมัญเยสัง เป็นต้น พระศาสดาเสด็จไปภัททิยนคร ได้ยินว่าพระศาสดาเมื่อเสด็จเที่ยวจาริกไปในอังคุตตรปถชนบททั้งหลาย ทรงเห็นอุปนิสัยโสดาปัตติผลของคนเหล่านี้คือ เมณฑกะเศรษฐีหนึ่ง ภรรยาของเศรษฐีนั้น ชื่อว่านางจันทปทุมาหนึ่ง บุตรชื่อธนัญชัยเศรษฐีหนึ่ง หญิงสะใภ้ชื่อนางสุมนเทวีหนึ่ง หลานสาวชื่อวิสาขาหนึ่ง ทาสชื่อปุณณะหนึ่ง จึงเสด็จไปสู่ภัททิยนคร ประทับอยู่ในชาติยาวัน เมณฑกะเศรษฐีได้สดับการเสด็จมาของพระศาสดาแล้ว เหตุที่ได้นามว่าเมณฑกะเศรษฐี ถามว่า ก็เพราะเหตุไรเศรษฐีนั่นจึงชื่อว่าเมณฑกะเศรษฐี แก้ว่า ได้ยินว่าแพะทองคำทั้งหลายประมาณเท่าช้าง ม้าและโคอุสภะ ชำแรกแผ่นดินเอาหลังดุนหลังกัน ผุดขึ้นในที่ประมาณแปดกรีดที่ข้างหลังเรือนของเศรษฐีนั้น กำใส่กลุ่มด้ายห้าสีไว้ในปากของแพะเหล่านั้น เมื่อมีความต้องการด้วยเภสัชมีเนยใส น้ำมัน น้ำผึ้ง และน้ำอ้อยเป็นต้น หรือด้วยวัตถุมีผ้า เครื่องปกปิด เงินและทองเป็นต้น ชนทั้งหลายย่อมนำกลุ่มด้ายออกจากปากของแพะเหล่านั้น เนยใส น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ผ้าเครื่องปกปิด เงินและทอง ย่อมไหลออกจากปากแพะแม้ตัวหนึ่ง ก็เป็นของเพียงพอแก่ชาวชมพูทวีป จำเดิมแต่นั้นมา เศรษฐีนั้นจึงปรากฏว่าเมณฑกะเศรษฐี บุพกรรมของท่านเศรษฐี ถามว่าก็บุรพกรรมของเศรษฐีนั้นเป็นอย่างไร แก้ว่า ได้ยินว่าในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี เศรษฐีนั้นเป็นหลานของกุฎุมพีชื่ออวโรชะ ได้มีชื่อว่าอวโรชะ ซึ่งมีชื่อพ้องกับลุง ครั้งนั้นลุงของเขาปรารภเพื่อจะสร้างคันธกุฎีเพื่อพระศาสดา เขาไปสู่สำนักของลุงแล้วกล่าวว่า ลุงเราแม้ทั้งสองจงสร้างรวมกันทีเดียว ในเวลาที่ถูกลุงนั้นห้ามว่าเราคนเดียวเท่านั้นจักสร้างไม่ให้สาทานกับด้วยชนเหล่าอื่น จึงคิดว่าเมื่อลุงสร้างคันธกุฎีในที่นี้แล้ว เราควรได้ศาลาลายในที่นี้ จึงให้คนนำเครื่องไม้จากป่า ให้ทำเสาอย่างนี้คือ เสาต้นหนึ่งบุด้วยทองคำ ต้นหนึ่งบุด้วยเงิน ต้นหนึ่งบุด้วยแก้วมณี ให้ทำขื่อ พลึง บานประตู บานหน้าต่าง กลอน เครื่องมุงแลอิฐ แม้ทั้งหมด บุด้วยวัตถุมีทองคำเป็นต้นเทียว ให้ทำศาลาลาย สำเร็จด้วยรัตนเจ็ดประการ แด่พระตถาคต ในที่ตรงหน้าพระคันธกุฎีในเบื้องบนแห่งศาลาลายนั้น มีจอมยอดสามยอด อันสำเร็จแล้วด้วยทองคำอันสุกเป็นแท่ง แก้วผลึกและแก้วประพาฬ ให้สร้างมณฑปประดับด้วยแก้ว ในที่ท่ามกลางแห่งศาลาลาย ให้ตั้งธรรมาสน์ไว้ เท้าธรรมาสน์นั้นได้สำเร็จด้วยทองคำสีสุกเป็นแท่ง แม่แคร่สี่อันก็เหมือนกัน แต่ให้กระทำแพะทองคำสี่ตัว ตั้งไว้ในภายใต้แห่งเท้าทั้งสี่แห่งอาสนะ ให้กระทำแพะสองตัว ตั้งไว้ภายใต้ตั่งสำหรับรองเท้า ให้กระทำแพะทองคำหกตัว ตั้งแวดล้อมมณฑป ให้ถักธรรมาสน์ด้วยเชือกเส้นเล็กสำเร็จด้วยด้ายก่อนแล้ว จึงให้ถักด้วยเชือกอันสำเร็จด้วยทองคำในท่ามกลาง แล้วให้ถักด้วยเชือกสำเร็จด้วยแก้วมณี แล้วให้ถักด้วยเชือกสำเร็จด้วยแก้วมุกดาในเบื้องบน พนักแห่งธรรมาสน์นั้นได้สำเร็จด้วยไม้จันทน์ ครั้นให้ศาลาลายสำเร็จอย่างนี้แล้ว เมื่อจะกระทำการฉลองศาลา จึงนิมนต์พระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุหกล้านแปดแสนได้ถวายทานตลอดสี่เดือน ในวันสุดท้ายได้ถวายไตรจีวร บรรดาภิกษุเหล่านั้นจีวรมีค่าพันหนึ่ง ถึงแก่ภิกษุผู้ใหม่ในสงฆ์แล้ว เขาทำบุญกรรมในการแห่งพระวิปัสสีพุทธเจ้าอย่างนั้นแล้ว เคลื่อนจากอัตภาพนั้น ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในภัททกัปนี้ เกิดในสกุลเศรษฐีมีโภคะมากในกรุงพาราณสี ได้มีนามว่าพาราณสีเศรษฐี เศรษฐีประสบชาตกะภัย วันหนึ่งเศรษฐีไปสู่ที่บำรุงพระราชา พบปุโรหิตจึงกล่าวว่า ท่านอาจารย์ ท่านตรวจดูฤกษ์ยามหรือ ปุโรหิต ขอรับผมตรวจดู เราทั้งหลายจะมีการงานอะไรอื่น เศรษฐี ถ้าอย่างนั้นความเป็นไปในชนบทจักเป็นเช่นไร ปุโรหิต ภัยอย่างหนึ่งจักมี เศรษฐี ชื่อว่าภัยอะไร ปุโรหิต ชาตกะภัย ท่านเศรษฐี เศรษฐี จักมีเมื่อไร ปุโรหิต จักมีโดยล่วงไปสามปีแต่ปีนี้ เศรษฐี ฟังคำนั้นแล้ว ให้บุคคลทำกสิกรรมเป็นอันมาก รับซื้อจำเพาะข้าวเปลือก แม้ด้วยทรัพย์ที่มีอยู่ในเรือน ให้กระทำฉาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฉาง บรรจุฉางทั้งหมดให้เต็มด้วยข้าวเปลือก เมื่อฉางไม่พอ ก็บรรจุภาชนะมีตุ่มเป็นต้นให้เต็มแล้ว ขุดหลุมฝังข้าวเปลือกที่เหลือในแผ่นดิน ให้ขยำข้าวเปลือกที่เหลือจากที่ฝังไว้กับด้วยดิน ฉาบทาฝาทั้งหลาย โดยสมัยอื่นอีก เศรษฐีนั้น เมื่อภัยคือความอดอยากถึงเข้าแล้วก็บริโภคข้าวเปลือกตามที่เก็บไว้ เมื่อข้าวเปลือกที่เก็บไว้ในฉางและในภาชนะมีตุ่มเป็นต้นหมดแล้ว จึงให้เรียกชนผู้เป็นบริวารมาแล้วกล่าวว่า พ่อทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงไป จงไปสู่ภูเขาแล้วเป็นอยู่ ประสงค์จะมาสู่สำนักของเรา ก็จงมาในเวลาที่มีภิกษาอันหาได้ง่าย ถ้าไม่อยากจะมา ก็จงเป็นอยู่ในที่นั้นเถิด ชนเหล่านั้นได้กระทำเหมือนอย่างนั้นแล้ว ส่วนทาสผู้ทำการรับใช้ คนหนึ่งชื่อว่าปุณณะ เหลืออยู่ในสำนักของเศรษฐีนั้น รวมเป็นคนห้าคนเท่านั้น คือ เศรษฐี ภรรยาของเศรษฐี บุตรของเศรษฐี บุตรสะใภ้ของเศรษฐี กับนายปุณณะนั้นที่ยังคงเหลืออยู่ ชนเหล่านั้น แม้เมื่อข้าวเปลือกที่ฝังไว้ในหลุมในแผ่นดินหมดแล้วสิ้นแล้ว พังดินที่ฉาบไว้ที่ฝาแล้วแช่น้ำยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยข้าวเปลือกที่ได้แล้วจากฝานั้น ครั้งนั้นภรรยาของเศรษฐีนั้นเมื่อความหิวครอบงำอยู่ เมื่อดินสิ้นไปอยู่ พังดินที่เหลืออยู่ในส่วนแห่งฝาทั้งหลายลงแล้ว แช่น้ำได้ข้าวเปลือกประมาณกึ่งอาฬหกะ ตำแล้ว ถือเอาข้าวสารประมาณทนานหนึ่ง ใส่ไว้ในหม้อใบหนึ่ง เพราะความกลัวแต่โจรว่าในเวลาเกิดฉาตกภัยพวกโจรมีมาก ปิดแล้วฝังตั้งไว้ในแผ่นดิน ลำดับนั้น เศรษฐีมาจากที่บำรุงแห่งพระราชาแล้วกล่าวกับนางว่า นางผู้เจริญฉันหิว อะไรอะไรมีไหม นางนั้นไม่ได้กล่าวถึงสิ่งที่มีอยู่ว่าไม่มี กล่าวว่า นายข้าวสารมีอยู่ทนานหนึ่ง เศรษฐี ข้าวสารทนานหนึ่งนั้นอยู่ที่ไหน ภรรยา ฉันฝังตั้งไว้เพราะกลัวแต่โจร เศรษฐี ถ้ากระนั้น หล่อนจงขุดมันขึ้นมาแล้ว หุงต้มอะไรอะไรเถิด ภรรยา ถ้าเราจักต้มข้าวต้ม ก็จักเพียงพอกันสองมื้อ ถ้าเราจักหุงข้าวสวย ก็จักเพียงพอเพียงมื้อเดียวเท่านั้น ฉันจักหุงต้มอะไรล่ะนาย เศรษฐี ปัจจัยอย่างอื่นของพวกเราไม่มี พวกเราต่อบริโภคข้าวสวยแล้วก็จักตาย หล่อนจงหุงข้าวสวยนั่นแหละ ภรรยาแห่งเศรษฐีนั้นหุงข้าวสวยแล้วแบ่งให้เป็นห้าส่วน คดข้าวสวยส่วนหนึ่งวางไว้ข้างหน้าของเศรษฐี เศรษฐีถวายภัตแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ในขณะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่ภูเขาคันธมาศออกจากสมาบัติ ทราบว่าในภายในสมาบัติความหิวย่อมไม่เบียดเบียน เพราะผลแห่งสมาบัติ แต่ว่าเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายออกจากสมาบัติแล้ว ความหิวมีกำลังย่อมเกิดขึ้น เป็นราวกับว่าเผาพื้นท้องอยู่ เพราะฉะนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น ตรวจดูฐานะที่จะได้อาหารแล้วจึงไป ก็ในเวลานั้นชนทั้งหลายถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นแล้ว ย่อมได้สมบัติบรรดาสมบัติมีตำแหน่งเสนาบดีเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าแม้นั้น ตรวจดูอยู่ด้วยทิพยจักษุ ดำริว่า ฉาตกภัยเกิดขึ้นแล้วในชมพูทวีปทั้งสิ้น และในเรือนเศรษฐีเขาหุงข้าวสุกอันสำเร็จด้วยข้าวสารทนาหนึ่งเท่านั้นเพื่อคนห้าคน ชนเหล่านั้นจักมีศรัทธา หรืออาจเพื่อจะทำความสงเคราะห์แก่เราหรือหนอแล เห็นความที่ชนเหล่านั้นเป็นผู้มีศรัทธา ทั้งสามารถเพื่อจะทำความสงเคราะห์ จึงถือเอาบาตรจีวร ไปแสดงตนยืนอยู่ที่ประตูเรือนข้างหน้าของเศรษฐี เศรษฐีนั้นพอเห็นท่านเข้า ก็มีจิตเลื่อมใสคิดว่า เราประสบชาตกะภัยเห็นปานนี้ เพราะความที่เราไม่ให้ทานแม้ในกาลก่อน ก็แลภัตนี้พึงรักษาเราไว้สิ้นวันเดียวเท่านั้น ส่วนภัตที่เราถวายแล้วแก่พระผู้เป็นเจ้า จักนำประโยชน์เกื้อกูลมาแก่เราหลายโกฏิกัป แล้วนำถาดแห่งภัตนั้นออกเข้าไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้า ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ นิมนต์ให้เข้าไปสู่เรือน เมื่อท่านนั่งบนอาสนะแล้ว จึงล้างเท้าของท่าน วางถาดภัตไว้บนตั่งทอง แล้วถือเอาถาดนั้นมาตักลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อภัตเหลือกึ่งหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าเอามือปิดบาตรเสีย ทีนั้นเศรษฐีจึงกล่าวกับพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ นี้เป็นส่วนหนึ่งแห่งข้าวสุกที่เขาหุงไว้เพื่อคนห้าคน ด้วยข้าวสารทนาหนึ่ง กระผมไม่อาจเพื่อจะแบ่งภัตนี้ให้เป็นสองส่วน ขอท่านจงอย่ากระทำความสงเคราะห์แก่ผมในโลกนี้เลย กระผมใคร่เพื่อจะถวายไม่ให้มีส่วนเหลือ แล้วได้ถวายภัตทั้งหมด ก็แลครั้นถวายแล้ว ได้ตั้งความปรารถนาว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าอย่าได้ประสบชาตกภัยเห็นปานนี้ ในที่ข้าพเจ้าเกิดอีกเลย ตั้งแต่บัดนี้ไป ข้าพเจ้าพึงสามารถเพื่อจะให้ภัตอันเป็นพืชแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ไม่พึงทำการงานเลี้ยงชีพด้วยมือของตน ในขณะที่ข้าพเจ้าใช้ให้คนชำระฉาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฉางแล้ว สนานศีรษะนั่งอยู่ที่ประตูแห่งฉางเหล่านั้นแล้ว แลดูในเบื้องบนเท่านั้น ธารแห่งข้าวสาลีแดงพึงตกลงมายังฉางทั้งหมดให้เต็มเพื่อข้าพเจ้า และผู้นี้นั่นแหละจงเป็นภรรยา ผู้นี้นั่นแหละจงเป็นบุตร ผู้นี้นั่นแหละจงเป็นหญิงสะใภ้ ผู้นี้นั่นแหละจงเป็นทาสของข้าพเจ้า ในสถานที่ที่ข้าพเจ้าเกิดแล้วเกิดแล้วทั้งห้าคนปรารถนาให้ได้อยู่ร่วมกัน ฝ่ายภรรยาของเศรษฐีนั้นก็คิดว่า เมื่อสามีของเราถูกความหิวเบียดเบียนอยู่ เราก็ไม่อาจเพื่อจะบริโภคได้ จึงถวายส่วนของตนแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า และตั้งความปรารถนาว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ จำเดิมแต่นี้ ดิฉันไม่พึงประสบชาตกภัยเห็นปานนี้ ในสถานที่ดิฉันเกิดแล้ว อนึ่ง แม้เมื่อดิฉันวางถาดภัตไว้ข้างหน้า ให้อยู่ซึ่งภัตแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นดิฉันยังไม่ลุกขึ้นเพียงใด ที่แห่งภัตที่ดิฉันตักแล้วตักแล้ว จงเป็นของบริบูรณ์อย่างเดิมเพียงนั้น ท่านผู้นี้แหละจงเป็นสามี ผู้นี้แหละจงเป็นบุตร ผู้นี้แหละจงเป็นหญิงสะใภ้ ผู้นี้แหละจงเป็นทาสของดิฉัน แม้บุตรของเศรษฐีนั้น ก็ถวายส่วนของตนแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ตั้งความปรารถนาว่า จำเดิมแต่นี้ไป ข้าพเจ้าไม่พึงประสบชาตกภัยเห็นปานนี้ อนึ่งเมื่อข้าพเจ้าถือเอาถุงกหาปณะหนึ่งพันแม้ให้กหาปณะแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นอยู่ ถุงนี้จงเต็มอยู่อย่างเดิม ท่านทั้งสองนี้นั่นแหละจงเป็นมารดาบิดา หญิงคนนี้จงเป็นภรรยา ผู้นี้จงเป็นทาสของข้าพเจ้า แม้ลูกสะใภ้ของเศรษฐีนั้น ถวายส่วนของตนแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ก็ตั้งความปรารถนาว่า จำเดิมแต่นี้ไป ดิฉันไม่พึงพบเห็นชาตกภัยเห็นปานนี้ อนึ่ง เมื่อดิฉันตั้งกระบุงข้าวเปลือกกระบุงหนึ่งไว้ข้างหน้า แม้ให้อยู่ซึ่งภัตอันเป็นพืช แก่ชน แก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ความหมดสิ้นไปอย่าปรากฏ ท่านทั้งสองนี้นั่นแหละ ท่านทั้งสองนี้นั่นแหละ จงเป็นแม่ผัวและพ่อผัว ผู้นี้นั่นแหละจงเป็นสามี ผู้นี้นั่นแหละจงเป็นทาสของดิฉัน แม้ทาสของเศรษฐีนั้นก็ถวายส่วนของตนแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ก็ตั้งความปรารถนาว่า จำเดิมแต่นี้ไปข้าพเจ้าไม่พึงพบเห็นชาตกะภัยเห็นปานนี้ คนเหล่านี้ทั้งหมดจงเป็นนาย เมื่อข้าพเจ้าไถนาอยู่ รอยเจ็ดรอย ประมาณเท่าเรือโกลน คือข้างหน้าสามรอย ข้างโน้นสามรอย ในท่ามกลางรอยหนึ่ง จงเป็นไป นายปุณณะนั้นปรารถนาตำแหน่งเสนาบดี ก็สามารถจะได้ในวันนั้นเทียว แต่ว่าด้วยความรักในนายทั้งหลาย เขาจึงตั้งความปรารถนาว่าคนเหล่านี้นั่นแหละจงเป็นนายของข้าพเจ้า ในที่สุดแห่งถ้อยคำของชนทั้งหมด พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเป็นอย่างนั้นเถิด แล้วกระทำอนุโมทนาด้วยคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วคิดว่าเรายังจิตของชนทั้งหลายเหล่านี้ให้เลื่อมใสย่อมควร จึงอธิษฐานว่าชนเหล่านี้จงเห็นเราจนถึงภูเขาคันธมาศดังนี้แล้วก็หลีกไป แม้ชนเหล่านั้นได้ยืนแลดูอยู่เทียว พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นไปแล้ว แบ่งภัตนั้นกับด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยองค์ ด้วยอานุภาพแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ภัตนั้นเพียงพอแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหมด ชนแม้เหล่านั้นได้ยืนแลดูอยู่เทียว อานิสงส์ของการถวายทาน ก็เมื่อเวลาเที่ยงล่วงไปแล้ว ภรรยาเศรษฐีล้างหม้อข้าวแล้วปิดตั้งไว้ ฝ่ายเศรษฐีถูกความหิวบีบคั้นนอนแล้วหลับไป เศรษฐีนั้นตื่นขึ้นมาในเวลาเย็น กล่าวกับภรรยาว่า นางผู้เจริญ ฉันหิวเหลือเกิน ข้าวตังก้นหม้อมีอยู่บ้างไหมหนอ ภรรยานั้นแม้ทราบความที่ตนล้างหม้อตั้งไว้แล้วก็ไม่กล่าวว่าไม่มี คิดว่าเราเปิดหม้อข้าวแล้วจึงจะบอก ดังนี้แล้วจึงลุกขึ้นไปสู่ที่ใกล้หม้อข้าว แล้วเปิดหม้อข้าว ในขณะนั้นเอง หม้อข้าวเต็มด้วยภัต มีสีเช่นกับดอกมะลิตูม ได้ดุลฝาและมีตั้งอยู่แล้ว ภรรยานั้นเห็นภัตนั้นแล้ว เป็นผู้มีสรีระอันปีติถูกต้องแล้ว กล่าวกับเศรษฐีว่า จงลุกขึ้นเถิดนาย ดิฉันล้างหม้อข้าวปิดไว้ แต่หม้อข้าวนั้นนั่น เต็มด้วยภัต มีสีเช่นกับด้วยดอกมะลิตูม ชื่อว่าบุญทั้งหลายควรที่จะกระทำ ชื่อว่าทานควรจะให้ ขอท่านจงลุกขึ้นเถิดนาย บริโภคเสียเถิด ภรรยานั้นได้ให้ภัตแก่บิดาและบุตรทั้งสองแล้ว เมื่อบิดาและบุตรนั้นบริโภคเสร็จแล้ว นางนั่งบริโภคกับด้วยลูกสะใภ้แล้ว ได้ภัตแก่นายปุณณะ ที่แห่งภัตอันชนเหล่านั้นตักแล้วตักแล้ว ย่อมไม่สิ้นไป ปรากฏเฉพาะตรงที่ตักด้วยทัพพีคราวเดียวเท่านั้น ในเวลานั้นนั่นแล ฉางเป็นต้นก็กลับเต็มแล้วโดยทำนองที่เต็มในก่อนนั่นแล นางให้กระทำการโฆษณาในเมืองว่า ภัตเกิดขึ้นในเรือนของเศรษฐี ผู้มีความต้องการด้วยภัตอันเป็นพืชจงมารับเอา มนุษย์ทั้งหลายถือเอาภัตอันเป็นพืชจากเรือนของเศรษฐีนั้นแล้ว แม้ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นก็อาศัยเศรษฐีนั้น ได้ชีวิตแล้วนั่นแล เศรษฐีและคณะไปเกิดที่ภัททิยนคร เศรษฐีนั้นเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้ว บังเกิดในเทวโลก ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลก ในพุทธุปบาทกาลนี้ บังเกิดในสกุลเศรษฐี ในภัททิยนคร แม้ภรรยาของเขา บังเกิดในสกุลมีโภคะมาก เจริญวัยแล้ว ก็ได้ไปสู่เรือนของท่านเศรษฐีนั้นนั่นเอง แพะทั้งหลายมีประการดังกล่าวแล้ว อาศัยกรรมในกาลก่อนของเศรษฐีนั้นผุดขึ้นแล้วที่ภายหลังเรือน แม้บุตรก็ได้เป็นบุตรของท่านเหล่านั้นแหละ หญิงสะใภ้ก็ได้เป็นหญิงสะใภ้เหมือนกัน ทาสก็ได้เป็นทาสเทียว ต่อมาวันหนึ่งท่านเศรษฐีใคร่จะทดลองบุญของตน จึงให้คนชำระฉาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฉาง สนานศีรษะแล้วนั่งที่ประตู แหงนดูเบื้องบน ฉางแม้ทั้งหมดเต็มแล้วด้วยข้าวสาลีแดง มีประการดังกล่าวแล้ว เศรษฐีนั้นใคร่จะทดลองบุญแม้ของชนที่เหลือจึงกล่าวกับภรรยาและบุตรเป็นต้นว่า เธอทั้งหลายจงทดลองบุญแม้ของพวกเธอเถิด ลำดับนั้นภรรยาของเศรษฐีนั้นประดับแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง เมื่อมหาชนกำลังแลดูอยู่นั่นแล ใช้ให้คนตวงข้าวสารทั้งหลาย ให้หุงข้าวสวยด้วยข้าวสารเหล่านั้น นั่งบนอาสนะอันเขาปูลาดแล้วที่ซุ้มประตู ถือทัพพีทองคำแล้ว ให้ป่าวร้องว่าผู้มีความต้องการด้วยภัตจงมา แล้วได้ให้จนเต็มภาชนะที่ชนผู้มาแล้วมาแล้วรับเอา เมื่อนางนั้นให้อยู่แม้จนหมดวัน ก็ปรากฏเฉพาะตรงที่ตักด้วยทัพพีเท่านั้น ก็ ก็ประทุมลักษณะเกิดเต็มฝ่ามือข้างซ้าย จันทรลักษณะเกิดเต็มฝ่ามือข้างขวา เพราะนางจับหม้อข้าวด้วยมือซ้าย จับทัพพีด้วยมือขวา และถวายภัตจนเต็มบาตรของภิกษุสงฆ์ แม้ของพระพุทธเจ้าในปางก่อนทั้งหลาย ด้วยประการดังนี้แล ก็เพราะเหตุที่นางถือเอาธรรมกรกกรองน้ำถวายแก่ภิกษุสงฆ์เที่ยวไปไปมามา ฉะนั้นจันทรลักษณะจึงเกิดเต็มฝ่าเท้าเบื้องขวาของนาง ประทุมลักษณะจึงเกิดเต็มฝ่าเท้าเบื้องซ้ายของนาง เพราะเหตุนั้นญาติทั้งหลายจึงขนานนามของนางว่า จันทปทุมา แม้บุตรของเศรษฐีนั้นสนานศีรษะแล้ว ถือเอาถุงกหาปณะพันหนึ่ง กล่าวว่าผู้มีความต้องการด้วยกหาปณะทั้งหลายจงมา แล้วได้ให้จนเต็มภาชนะที่ชนผู้มาแล้วมาแล้วรับเอา กหาปณะพันหนึ่งก็คงมีอยู่ในถุงนั่นเอง แม้ลูกสะใภ้ของเศรษฐีนั้นประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง ถือเอากระบุงข้าวเปลือกแล้ว นั่งที่ลานกลางแจ้งกล่าวว่าผู้มีความต้องการด้วยภัตอันเป็นพืชจงมา แล้วได้ให้จนเต็มภาชนะที่ชนผู้มาแล้วมาแล้วรับเอา กระบุงข้าวเปลือกก็คงเต็มอยู่ตามเดิมนั่นเอง แม้ทาสของเศรษฐีนั้นประดับแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง เทียมโคทั้งหลายมีแอกทองคำด้วยเชือกทองคำ ถือเอาด้ามประตักทองคำ ให้ของหอมอันบุคคลพึงเจิมด้วยนิ้วทั้งห้าแก่โคทั้งหลาย สวมปลอกทองคำที่เขาทั้งหลายไปสู่นาแล้วขับไป รอยเจ็ดรอยคือ ข้างนี้สามรอย ข้างนู้นสามรอย ในท่ามกลางรอยหนึ่ง ได้แตกแยกกันไป ชาวชมพูทวีป ถือเอาสิ่งของบรรดาภัต พืช เงินทอง เป็นต้น ตามที่ตนชอบใจจากเรือนของเศรษฐีเท่านั้น เศรษฐีผู้มีอานุภาพมากอย่างนั้น สดับว่า ได้ยินว่าพระศาสดาเสด็จมาแล้ว จึงคิดว่าเราจะกระทำการรับเสด็จพระศาสดา ออกไปอยู่ พบพวกเดรัจฉีในระหว่างทาง แม้ถูกพวกเดรัจฉีเหล่านั้นห้ามอยู่ว่า คฤหบดี ท่านเป็นผู้กิริยวาทะ จะไปสู่สำนักของพระสมณโคดม ผู้เป็นอกิริยวาทะ เพราะเหตุไร ก็มิได้เชื่อถ้อยคำของพวกเดรัจฉีเหล่านั้นเทียว ไปแล้ว ถวายบังคมพระศาสดา นั่งณส่วนสุดข้างหนึ่ง โทษของคนอื่นเห็นได้ง่าย ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสอนุปุพพีกถาแก่เศรษฐีนั้น ในเวลาจบเทศนา เศรษฐีนั้นบรรลุโสดาปัตติผล แล้วกราบทูลความที่ตนถูกพวกเดรัจฉีกล่าวโทษแล้วห้ามไว้แด่พระศาสดา ครั้งนั้นพระศาสดาตรัสกับท่านเศรษฐีนั้นว่า คฤหบดี ขึ้นชื่อว่าสัตว์เหล่านี้ย่อมไม่เห็นโทษของตนแม้มาก ย่อมโปรยโทษของชนเหล่าอื่น แม้ไม่มีอยู่ กระทำให้มี ราวกะบุคคล โปรยแกลบลงในที่นั้นๆฉะนั้น ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า โทษของบุคคลเหล่าอื่นเห็นได้ง่าย ฝ่ายโทษของตนเห็นได้ยาก เพราะว่าบุคคลนั้นย่อมโปรยโทษของบุคคลเหล่าอื่น เหมือนบุคคลโปรยแกลบ แต่ว่าย่อมปกปิดโทษของตน เหมือนพรานนกปกปิดอัตภาพด้วยเครื่องปกปิดฉะนั้น แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า สุทัสสังความว่า โทษคือความพลั้งพลาดของบุคคลอื่น แม้มีประมาณน้อย อันบุคคลเห็นได้ง่ายคือ อาจเพื่อจะเห็นได้โดยง่ายทีเดียว ส่วนโทษของตน แม้ใหญ่ยิ่ง อันบุคคลเห็นได้ยาก บทว่าปเรสังหิ ความว่า เพราะเหตุนั้นนั่นแล บุคคลนั้นย่อมโปรยโทษทั้งหลายของชนเหล่าอื่นในท่ามกลางสงฆ์เป็นต้น เหมือนบุคคลยืนบนที่สูงแล้วโปรยแกลบลงอยู่ฉะนั้น อัตภาพชื่อว่ากะลิ ด้วยสามารถที่ประพฤติผิดในนกทั้งหลาย ในคำว่ากลิงวะกิตวา สัทโถ นี้ เครื่องปกปิดมีกิ่งไม้ที่พอหักได้เป็นต้น ชื่อว่ากิตวา ในคำว่ากิตวานี้ นายพรานชื่อว่าสโถ ในคำว่าสโถนี้ อธิบายว่า นายพรานนกประสงค์จะจับนกฆ่า ย่อมปกปิดอัตภาพด้วยเครื่องปกปิดฉันใด บุคคลย่อมปกปิดโทษของตนฉันนั้น ในการจบเทศนา ชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่อง เปณฑกเศรษฐี จบ